อันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ ดาวเริ่มต้นที่ 5% ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ใช่แล้ว
3.25 ตัวนี้ผ่อนได้นาน 72 เดือนผ่อนไม่เกิน 6,000 บาท
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปุ้ยจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟ้า เนาะสวัสดีลูกค้าแฟนเพจกฤษดาทุกท่านเนาะ
สำหรับวันนี้นะคะรถที่เรามาคันแรกเลยเนาะสำหรับคันแรกของเราก็จะเป็น
ใช่แล้ว
Chevrolet เนาะเป็น Chevy Cruze ค่ะคันนี้ปี 2013 นะคะ
มาในราคา 269,000 บาท
ว้าวไหมล่ะคะมันถูกมากจริงๆนะคะ
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่า
269,000 บาท
ใช่น้องปุ้ยแล้วภายในนี่เดี๋ยวพาไปดูใช
เดี๋ยวเราพาไปดู เป็นร่ถปี 2013 เนาะเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อย Chevrolet Cruze นะคะ ตัวนี้เป็นเชฟครูซเครื่องเบนซินปี
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
2013 ตัวนี้เป็นสีขาวมุก ดูกระจังหน้าของเขาพี่ฟ้า
ค่ะ
ตัดโครเมียมทั้งชั้นบนชั้นล่าง
ตัดโครเมียม
แล้วก็โลโก้จะอยู่ตรงกลาง มีไฟตัดหมอก นี่ มีครบ แล้วก็ไฟดวงใหญ่ของเขา อันนี้คือลูกค้าเจ้าของเดิมเขาแต่งมา
ใช่
เป็นใส่โคมไฟลมดำให้ดูแบบว่า
ถูกต้องไม่ใช่ว่ามันเหลืองนะคะเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจว่ามันเหลือง
ไม่ใช่แม้มันเหลืองใช่ค่ะ อันนี้คือเขาใส่มา
ใช
ติดแบบว่าโคมให้มันเป็นสติกเกอร์ลมดำมา
่ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็ไฟดวงใหญ่ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็ที่สำคัญ Cruze เป็นรถที่ใหญ่กว้าง
ใช่น้องปุ้ย
ช่วงล่างแน่น รูปลักษณ์สวยงาม นี่ให้ดูล้อแม็กเขา อันนี้ก็จะเป็น standard เดิมๆเลยนะคะ
ถูกต้องแม็กโรงงานเลยค่ะ
ใช่แล้ว อันนี้จะเป็นแม็กโรงงาน นี่แม็กของเขา5ก้าน ไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆ แล้วก็กระจกของเขาจะใหญ่มาก ขอบยางประตูโครเมียมนะคะ
ขอบ ใช่โครเมียมสวย
ตัวนี้จะเป็นโครเมียม ก็คือไม่มีแบบ
ตัดให้ยิ่งดูเรียบหรูมากขึ้นนะคะน้องปุ้ย
ใช่แล้ว แล้วก็ที่มือจับของเขาก็จะคาดโครเมียม
โครเมียมอีก ใช่มันดูแบบหรูมาก
หรูหราขึ้นมาก มาดูไฟด้านหลังหน่อยพี่ฟ้า ก็บ่งบอกเนาะเชฟครูซ
ใช่ค่ะ
สวย ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของ อันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ ดาวเริ่มต้นที่ 5% ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ใช่แล้ว
3.25 ตัวนี้ผ่อนได้นาน 72 เดือนผ่อนไม่เกิน 6,000 บาท
ใช่แล้ว
มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุด แล้วก็ข้างหลังตรงฝาท้ายของเขาจะนี่เลยคาดโครเมียมให้ดู
ใช่ นี่ยางอะไร
อันนี้ใช่ค่ะ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่าง
ยังกริปอยู่เลยอ่ะ
คือยังอยู่ครบ
ใช่ค่ะ
ดูให้ดูพื้นรองทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นคราบกาวจากโชว์รูมจากศูนย์มาเลยจากโรงงานมาเลย
ศูนย์เลย
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเนาะ ตัวนี้มันเป็นปุ่ม push start ได้นะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
มันเป็นปุ่ม push start นะคะ กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจรีโมทปกตินี่แหละเนี่ย
ใช่
เป็นปุ่ม push start สตาร์ทชึ่งเดียว
เนี่ยพอสตาร์ทปุ๊บภายในนี่ต้องบอกเลยว่าห้องโดยสารนี่เงียบมากนะคะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยเนาะน้องปุ้ยเนาะ
ใช่แล้ว ตัวนี้คอนโซลของเขาก็จะเป็น two-tone นะคะเป็น่ดำแล้วก็ตัด
ใช
ตัวนี้จะเป็นผ้าเนาะ เป็นผ้า สีน้ำเงินตัดข้างบนนี้จะเป็นดำคือ
ใช่ค่ะ
คอนโซลด้านหน้าของเขาค่อนข้างโอ้โหพี่ฟ้าสะอาดเรียบร้อยแล้วก็
ถูกต้องปุ้ย
ที่สำคัญตัวนี้จะมีที่เก็บของ
ที่เก็บของด้านหน้าด้วย
เชฟส่วนใหญ่เขาจะทำที่เก็บของตรงเนี้ยข้างหน้าแล้วก็แอร์ของเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านข้าง
แล้วแทบจะไม่มีร่องรอยแบบว่าใช้งานหนักอะน้องปุ้ย
ใช่แล้วค่ะ
คือมันไม่มีรอยซีดรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้าต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์จริงๆ
โลโก้ปุ่มฟังก์ชันเนาะตัวหนังสือแบบอยู่ครบหมดไม่มีรอยถลอก
ชัดเจน ถูกต้องค่ะ
CD เปิดวิทยุตรงนี้โหมดทุกอย่างเนาะแอร์ของเขาก็จะเป็น นี่เลยออโต้ ปรับเป็นดิจิตอลโอ้โหทุกอย่างฟังก์ชันครบหมดเลยค่ะ
ใช่ พวงมาลัยนี่แบบว่าน้องปุ้ยยัง
พวงมาลัยแบบไม่เงา
เดิมๆมากอ่ะ ไม่เงา
พวงมาลัยไม่เงาโลโก้อยู่ชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญไมล์ใช้น้อยมาก
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไมล์วิ่งแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองแล้วก็
น้อยมากเลยสำหรับคันนี้
ใช่เรือนไมล์ของเขาจะเป็นสีฟ้าๆออกแนวสปอร์ต
ใช่ ใช่น้องปุ้ยสวย
ปุ่มฟังก์ชันภายในพวงมาลัยคือมีครบหมด
ถูกต้องค่ะลูกค้า
ปรับเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกคือทุกอย่างควบคุมบนนี้ได้หมดเลย
ใช่น้องปุ้ย
แล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยของเขาเป็นนี่ออกแนวสปอร์ตนะพี่ฟ้า
แนวสปอร์ตมากใช่
ใช่ค่ะแล้วก็
สมบูรณ์จริงๆค่ะ
ใหญ่กระชับมือ
ใช่
จับเวลาขับก็คือแบบจับพวงมาลัยแน่นเราก็
ทะมัดทะแมงเนาะ
ใช่แล้วขับขี่ก็ปลอดภัย
ใช่ถูกต้องค่ะ
ดูคอนโซลตรงกลางดูเกียร์คือทุกอย่างพี่ฟ้าโอ้โหบอกได้เลยคันนี้แล้วมาให้ดูตรงส่วนเบาะหน่อยพี่ฟ้าโอ้โห
เบาะก็สปอร์ตมากๆค่ะ
เบาะเนาะ
เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าจะเป็น two-tone เนาะสองสีค่ะ
อือหือ
เป็นดำตัดออกสีน้ำเงินฟ้าๆค่ะน้องปุ้ย
ใช่แล้วเป็นลายลายตารางตาราง
ใช่ แต่ว่ามันไม่เก็บฝุ่นเนาะ confirm เพราะว่าเนี่ยสภาพยังสมบูรณ์มากค่ะลูกค้าแล้วก็สวย
อือหือ ใช่แล้ว ตรงข้างล่างก็จะมีพรมโอ้โหรองไม่รู้กี่ชั้นอันนี้
หลายชั้นมากค่ะ3ชั้นน้องปุ้ย
เดิมๆใช่ค่ะนี่อันนี้ก็จะดักฝุ่น ก็เรียกได้ว่าเขาค่อนข้างดูแลรถดีเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังหน่อยว่า
ใช่แล้ว ดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยวฟ้าพาไปดูด้านหลัง
โอ้โห เบาะด้านหลังนี่คือใหม่มาก คือใหม่ทั้งคันอะคันนี้
ใช่ค่ะน้องปุ้ย ต้องบอกว่าเขาไม่ค่อยได้
ด้านในไม่
น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละคันนี้
ใช่ คือด้านในไม่โทรมถึงจะเป็นรถปี 2013 แต่ข้างในไม่โทรมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่โทรมเลย
ใช่แล้ว
สำหรับนี่ด้านหลังเนาะ มาดูด้านหลังค่ะ
นี่
ด้านหลังก็เบาะจะเป็นเบาะเหมือนด้านหน้าค่ะ เป็นสี two-tone เหมือนกันเนาะ เป็นสีดำตัดออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ตัวนี้แล้วก็นั่งกว้างข้างหลังกว้างนั่งสบาย
ใช่แล้ว
มีที่เท้าแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำ2คนเลยสำหรับ2 คนเนาะ
ที่วางแก้ว แล้วก็ด้านหลังพี่ฟ้าจะเป็นแบบว่าที่วางของก็คือจะโล่งจะกว้างมากก็คือวางของเนาะ
ค่ะน้องปุ้ย ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็แข็งแรงวางได้เยอะๆ
ใช่แล้ว
วางได้หนักๆด้วยค่ะสำหรับนี้เนาะ
อันนี้คือ เรียกได้ว่ารถเราไม่มีเก็บงาน เนาะเรียกได้ว่ารถเราไม่มีเก็บงานก่อนออกเราก็จะมีเก็บคลีนทำความสะอาดห้องเครื่อง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
คือทำให้ใหม่หมดเลยเนาะ
ค่ะ
ไปะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเป็นรถเก๋ง5 ประตูกันบ้าง
เดี๋ยวเราไปดู 5 ประตูกันค่ะ
คันนี้ก็เรียกได้ว่า รูปลักษณ์สวยงาม
ใช่แล้ว
มาดูตัวนี้เป็น Ford Fiesta เป็นตัว
ค่ะ
S Sport เครื่องยนต์
ค่ะน้องปุ้ย
1.6 เป็นเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊ส
ถูกต้อง ใช
เป็นเครื่อง 1,600 ประหยัดน้ำมัน
่
รูปทรงเล็กกระทัดรัดสวยงามมาในราคา
น้องปุ้ย
199,000 บาท
อุ้ยถูกมาก
ปี 2011 199,000 บาท เช่นเคยค่ะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดี ดาวเริ่มต้นที่ 5%พี่ฟ้า
ค่ะ
ดาวเริ่มต้น 5%ตัวนี้จะผ่อนอยู่ไม่เกิน 5,000 บาท
อุ้ยถูกมากเลย
ตีไปผ่อนกลมๆเลยค่ะ ไม่เกิน 1,000ไม่เกิน 5,000 บาท
5,000 บาท
ใช่แล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.6 S Sport ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ
ใช่ดูหน้าตาเขาหน่อย ค่ะ
ตัวท็อปออปชั่นเขาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ
ใช่น้องปุ้ย
นี่มาดูหน้าตาของเขาหน่อย นี่ไฟของเขาก็แบบ ยังใสแจ๋วอยู่นะคะ ถึงจะเป็นปี 2011 เนาะก็ไม่เหลืองไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็มาดูในโซนของกระจังหน้า
ค่ะ
นี่โลโก้ฟอร์ด
ใช่แล้วโลโก้ฟอร์ด
อยู่ครบกระจังหน้านี่
ใช่
อันนี้ข้างล่างของเขาจะตัดโครเมียมนะ
ตัดโครเมียมด้วยค่ะน้องปุ้ย
ใช่แล้ว
ไฟตัดหมอกก็มีครบค่ะ
ก็จะดูเก๋ๆสวยงาม
ใช่น้องปุ้ย
นี่ล้อแม็กที่สำคัญเนาะล้อแม็กฟอร์ดล้อแม็กจะสวย
ล้อแม็กโรงงานใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ฟอร์ดนี่คือมันได้หนึ่งแหละแข็งแรง
ใช่น้องปุ้ย
อะไหล่ของเขา โครงสร้างของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง
ใช่
คือหนาแข็งแรงมาก โครงสร้างคงทนแข็งแรง
ใช่
นี่ให้ดูต่อไฟเลี้ยวของเขา
ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลยค่ะสำหรับคันนี้
ใช่แล้ว อันนี้ขอบยางประตูนะคะ อันนี้ไอ้สีขาวๆนี่ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นน้ำยาที่เขาขัดเงา แต่เช็ด
ค่ะ เช็ดออกไม่เกลี้ยง
ยังไม่ เช็ดออกไม่หมด
<laughs> ค่ะ
นี่มือจับก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ คือทุกอย่างให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ จอดอยู่ในร่ม
สมบูรณ์มากน้องปุ้ย
ใช่ไม่มีแตกหักสียังดำอยู่เลยค่ะ
ไม่มีรอยแตกเลย ใช่ค่ะ มีเซ็นเซอร์
อือหือ
3 จุดค่ะ ด้านหลัง
ค่ะ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดด้านหลังเนี่ยค่ะเฟียสต้าตัว
ใช่ค่ะ
S Sport เครื่อง 1.6 เป็นเครื่องเบนซินประหยัดน้ำมัน
ใช่น้องปุ้ย มีไฟเบรกนี่
นี่
ด้านหลังสปอยเลอร์ครบ
อยู่ครบ ชุดแต่งเขาเนาะเราให้ดูเลยให้ดูสดๆเลยค่ะ
นี่
ว่ารถเรานี่ยังไม่ได้มีการคลีนเก็บความสะอาดเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ภายในของเขาก็คือ
อุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์ครบ
เดี๋ยวเราไปดูต่อภายในค่ะ
มาเรื่อยๆดูไฟหน่อยค่ะ ดูไฟหน่อย
มีไฟ
ไฟของเขาจะดวงใหญ่นะคะพี่ฟ้าแล้วมันจะแบบว่าแนบกับตัวรถใช่ค่ะ
ใช่ แนบกับรถใช่ slope มันจะประมาณนี้
มันจะแนบกับตัวรถ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน
จ้ะ
ดูหน่อยค่ะพี่ฟ้า
ด้านประตูค่ะ ประตูข้างก็จะเป็นสีดำสีดำเนาะ สีดำตัดออกเทาๆ
นี่
ประมาณนี้คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีเทาค่ะ
ไอ
คอนโซลหน้าเขาก็จะเป็นเนี่ยปุ่มควบคุมทุกอย่างนะคะ ตัวหนังสือก็ยังครบ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีสีจืดจางนะปุ้ย
อือหือ ใช่แล้ว
เนี่ย ยังคมชัดชัดเจน อันนี้เป็น ตัวล็อก
ใช่
ล็อกประตูอยู่ตรงนี้ค่ะ
ล็อกประตูเปิดประตูอยู่ตรงนี้แล้วก็คอนโซลเขาจะนูน
ใช่ อันนี้เพลงอันนี้ควบคุมเสียงเพลง CD เนาะ
ๆใช่แล้ว
ค่ะ แล้วก็อันนี้แอร์อยู่ด้านล่าง
แอร์อยู่ด้านล่างปรับมือนะคะ
ใช่ค่ะน้องปุ้ยปรับมือแต่ว่าเขาก็ทำออกสไตล์แบบว่าออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะน้องปุ้ย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะโอ้
แล้วก็ดูพวงมาลัยนี่พวงมาลัยก็ยังสมบูรณ์เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูนี่ที่กันแดดเขายังไม่เอาพลาสติกออกเลยน้องปุ้ยนี่
ใช่ค่ะแอร์
ใหม่ไม่ใหม่ดูเลย
บอกได้ว่าแอร์เย็นไวมาก
ใช่แอร์เย็นแล้วนี่ แล้วตัวนี้ค่ะ ตัวเปิดไฟนะ
ใช
เปิดปิด่ไฟอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วก็ตรงนี้ชอบตรงนี้คือ
มีที่ใส่ น่าจะเหมือนใส่แว่นตาน้องปุ้ย
ใส่แว่นตาเก็บขอ่งแบบนี่เป็นกล่องเป็นอะไรได้
ใช ใช่ค่ะ
ให้ดูเบาะหน่อยทีนี้อ่ะ
ใช่ดูเบาะก่อนดีกว่าค่ะ ดูเบาะนี่
เบาะค่ะ
ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เขาจะออกเป็นแนวสีเทาๆเนาะเป็นลายมันจะออกแบบเหมือนยีนก็ไม่ใช่อ่ะ
ใช่แล้ว
เนาะ
เป็นแบบกลมๆคือเบาะของเขาจะ
ใช่ แล้วก็เป็นนี่เป็นจุดๆลายดอท
รองรับสรีระ
ถูกต้องน้องปุ้ย
รองรับเวลาเรานั่งมันจะไม่เมื่อยพี่ฟ้า
ใช่ แล้วมีข้างๆนี่นะคะ ดูสังเกตมันจะโอบรับเราพอดี
ข้างๆมันจะโอบตัว
เนี่ย
นี่
ดูฟ้านั่ง
เวลาเรานั่งก็คือมันจะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าพอดีตัวกระชับใช่ถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่ก็ตัวนี้ก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะ
มันกระชับอะพอดีอ่ะ ใช่ แล้วก็ไม่เก็บฝุ่น confirm ไม่เก็บฝุ่นแน่นอน
ใช่แล้ว ดูเบาะด้านหลังค่ะ คือเบาะตึงแล้วก็ใหม่มากพี่ฟ้า
ใช่น้องปุ้ยกว้างไหมข้างหลัง
กว้างก็นั่งสบายค่ะมันจะสูงใช่มันจะสูงแล้วเวลาเรามองออกข้างนอกมันจะไม่ทำให้เราเมารถด้วยนะพี่ฟ้า
นั่งสบายเลยเนาะ ใช่
วันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะวันนี้เราสองคนก็
ใช่ ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ